สวัสดีค่ะอาจารย์และเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างข้อความแบบตัวเลื่อนในโปรแกรม Android กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จะมาในหน้านี้ เราก็มาคลิกตรงคำว่า Start New Android Studio Project นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ของเรานะคะ ชื่อตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของดิฉันเอง แล้วเราก็ next นะคะ Finish เราก็รอให้โปรแกรม Android รอให้โปรแกรมตรงนี้โหลดให้เสร็จก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถสร้างข้อความแบบตัวเลื่อนได้นะคะ ต้องรอให้โปรแกรมโหลดเสร็จก่อนนะคะ ค่อยจะสามารถพิมพ์ข้อความลงได้ โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรงคำว่า Red นะคะ Layout เสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรงคำว่า Infinity Main เอช เอ็ม แอล เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะคำว่า Text View เราก็จะจะมาสร้างข้อความให้ตัวหนังสือหรือข้อความเลื่อนก็ตรงบรรทัดตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมานะคะบรรทัดแรก Android Layout Width ตรงนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเป็น Map Parent นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน จะเป็นสองบรรทัดแรกจะเป็นความกว้างกับความยาว Width ก็คือความยาวนะคะ Height ก็คือความกว้างนะคะของการใส่ข้อความให้ตัวหนังสือเลื่อน หรือข้อความเลื่อนนั่นเอง Android Text ตรงนี้เราก็จะลบทิ้งนะคะ เราก็จะมาพิมพ์ข้อความหรือตัวอักษรให้เลื่อนนะคะ ตรงนี้ดิฉันก็จะพิมพ์เป็นชื่อของดิฉันเอง ข้อความหรือตัวหนังสือ เราต้องไม่ให้ต่ำกว่า สี่สิบ ตัวอักษรขึ้นไปนะคะ ถึงจะทำให้ตัวหนังสือหรือข้อความที่เราพิมพ์ไปให้เลื่อนตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราก็ Enter ลงมานะคะ บรรทัดต่อมาก็จะเป็นการตั้งชื่อ ไอ ดี ให้ข้อความนะคะ Android ไอ ดี แล้วก็ค่าตัวแปรเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะตั้งเป็น Annie เสร็จแล้วเราก็มาดูบรรทัดต่อมาก็จะเป็นคำสั่งสร้างข้อความแบบตัวเลื่อนนะคะ ก็จะ Android Ellipsize Marquee ก็จะเป็นการสร้างให้คำสั่งสร้างข้อความแบบตัวเลื่อนนะคะ บรรทัดต่อมาก็จะเป็นคำสั่งให้ข้อความเลื่อนตลอดไป Android Marquee Replace Limit นะคะ เราก็คลิกอันแรก แล้วเราก็ Enter ลงมา คำสั่งต่อมาก็จะเป็นคำสั่งให้ข้อความเลื่อนตามแนวนอน Android Scroll Horizontally นะคะ คำสั่งต่อมาก็จะเป็นคำสั่งให้ข้อความเป็นแถวเดียว บรรทัดต่อมา ก็จะเป็น Android Forgettable ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนให้ใส่ตัวแปรเป็น true นะคะ บรรทัดนี้และบรรทัดสุดท้าย สองบรรทัดนี้ก็จะเป็นคำสั่งโฟกัสข้อความหรือแตะสัมผัสนะคะ จะเป็นสองข้อความสุดท้ายก็จะคล้ายๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่า โค้ดที่เราพิมพ์ใส่ข้อความแล้วจะรันให้เราไหมคะ เรามาดูผลการรันกันเลยนะคะ โอเค ว่าตัวหนังสือจะ ตัวหนังสือหรือข้อความตัวหนังสือจะเลื่อนตามที่เราได้พิมพ์ใส่โปรแกรม Android หรือเปล่านะคะ มาลองดูกันนะคะ รอสักครู่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการสร้างข้อความแบบตัวเลื่อนนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดให้มากกว่านี้ ให้เพื่อนๆลองศึกษาใน YouTube กันลองดูนะคะว่า จะมีวิธีที่ออกแบบที่หลากหลายกว่าที่ดิฉันได้แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ